สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็กลับมากับ playlist แฟชั่นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพียวก็จะมาทำเป็น lookbook นะคะ create ลุคสุดปังนะคะ ในราคาหลักร้อยนะคะ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยเพียวช็อปมาจาก SHEIN นะคะ ทุกคนก็จะเอาของที่ช็อปเนี่ยมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็เอามาแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่อง mix and match ให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่สำคัญนะคะ ราคาก็คือแบบว่าเบามากจับต้องง่ายมากนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เพียวมีลุคอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้างจ้า ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เพียวด้วยนะคะ เย้ มาเริ่มกันเลยนะคะที่ลุคแรกค่ะลุคแรกนะคะเพียวใส่เป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นกระโปรงลายปริ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนแนะนำว่าช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆควรจะหากระโปรงลายปริ้นสีสันสดใสแบบนี้นะคะ มาติดไว้สักตัว2ตัวนะ จะเป็นกระโปรงหรือว่าเสื้อก็ได้นะคะ ผ้าของเขาเนี่ยจะเป็นผ้าแบบลื่นๆนะคะ ดูใส่แบบสบายนะ แล้วก็เอวเนี่ยเป็นเอวยางยืดนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวอึดอัดสมมติว่าเราทานเยอะหรืออะไรเงี้ยน้องก็จะขยายตามตัวของเรานะคะ ทุกคนแต่ว่าสีคือแบบน่ารักมากนะ ทุกคนเหมาะกับช่วงซัมเมอร์มากๆแล้วมันก็ใส่ไปได้หลายโอกาสเลยนะ จะใส่ไปทะเลก็ได้ไปคาเฟ่ก็ได้นะคะ ก็คือน่ารักมากเหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพียวเนี่ย match กับนี่เลย เสื้อกล้ามของ SHEIN เหมือนกัน ผ้าเป็นผ้าร่องแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นผ้าร่องแบบนี้ยืดๆใส่ดีมากใส่สบายมากไม่ร้อนนะคะ ไม่อึดอัดด้วยบางตัวถ้าเกิดมันเป็นผ้าที่มันหนาๆเวลาเราใส่ถึงจะเป็นเสื้อกล้ามแต่มันก็จะอึดอัดใช่ไหมคะแต่ตัวนี้ไม่อึดอัดแล้วก็ทรงเนี่ยเข้ารูปพอดีเลยนะ เวลาใส่กับกระโปรงนะคะ หรือว่าใส่กับพวกกางเกงยีนขาบานอะไรเงี้ยคือมันจะสวยมากข้างบนเรามันจะดูเพรียวนะคะ เพราะว่าเขามีความเว้าตรงนี้ให้มันเห็นตรงอย่างที่พี่บอกทุกครั้งเวลาที่เราจะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ตามถ้าโชว์ไหปลาร้าเนี่ยมันจะทำให้เราดูโปร่งดูแบบว่าสูงเพรียวดูผอมนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้เลยแล้วเว้าข้างๆแบบนี้คือแบบดีงามมากนะคะ แล้วก็เพียวก็เอามา match กับตัวที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ SHEIN เหมือนกันแต่ว่าเพียวซื้อมานานมากแล้วนะ ก็เลยเอามา match กันในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ใครกลัวโป๊เกินไปก็เอาเสื้อเชิ้ตมาใส่แบบนี้ได้นะคะเพิ่มสีสันให้กับลุคเพิ่มไปอีกนะคะ ด้วยกระเป๋าสีส้มใบนี้นี่ค่ะ จะบอกว่าทรงอ่ะน่ารักมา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 กเลยทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะคะ นอกจากเขาจะเก๋แล้วนะเขาก็ค่อนข้างใส่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่แล้วเขาก็จะมีสายโซ่แบบนี้มาให้ด้วยเป็นสายยาวๆนะ แต่ปกติเพียวจะไม่ค่อยใช้สายยาวๆเท่าไหร่นะคะ มันจะลุ่มล่ามนิดนึงแต่ว่าถือแบบนี้คือมีความกู๊ดมากเก๋มากนะคะ เราจะถือเป็นคล้องแขนคล้องแขนคล้องมือแบบนี้ได้นะ หรือว่าจริงๆอ่ะเขาสามารถปรับระดับอันนี้ออกมาได้นะคะ นี่เอาน้องออกมา สายมันปรับได้ นี่มันก็จะสายยาวขึ้นนะคะ เราก็สามารถสะพายแขนตรงนี้ได้ไม่รั้งแขนจนเกินไปนะคะ แล้วสีคือแบบ น่ารักมาก เซตนี้คือซัมเมอร์ซัมใจสุดๆนะคะ ก็ ลุคต่อมานะคะ ลุคนี้เนี่ยจะบอกว่าช่วงนี้นะคะ อินกับความเป็นแบบ Asian American เบาๆนะคะ ก็คือจะมีความเป็นสาวเอเชียนั่นแหละ แต่ว่าเราก็จะแอบแต่งตัวแบบฝอๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ฝอเวอร์วังอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าหน้าเรามันอาจจะไปได้ไปฝอทางนั้นนะคะ แต่ว่านี่เลยทุกคนเพียวเลยได้เป็นเดรสแบบนี้มา เป็นเดรสคล้องคอนะคะ เว้าหลังเวอร์แต่ใส่แล้วน่ารักมาก คือแบบชอบมากนะคะทุกคน เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน ด้วยความที่ SHEIN นะเขามีไซส์ที่ให้เราเลือกค่อนข้างหลากหลายใช่ไหมคะ เพียวก็เลยได้ไซส์ตัวที่มันแบบพอดีเหมาะกับเพียวมาอะไรอย่างเงี้ย เวลาใส่มันก็เลยดูแบบว่าไม่ลุ่มล่ามนะคะ พอดีตัวแล้วก็ผ้าดีมากทุกคน ผ้าไม่หนามากนะคะ แล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ เป็นแบบกลางๆใส่สบายๆนะคะ texture ก็เป็นแบบผ้ายืดๆแบบนี้ เพียวชอบที่เขาเป็นจริงๆมันจะมีลาย detail เล็กๆๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยเหมือนเป็นผ้าทอมานะคะ คือแบบใส่แล้วมันน่ารักแล้วมันดูไม่เบื่อนะคะ เพียวก็เลยเอามา match กับกระเป๋าสีม่วงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสีฟ้าสีม่วงอะไรเงี้ยมันยังเป็นโทนที่แบบใกล้ๆกัน แล้วก็ใส่แล้วคือน่ารักมากมีความฝ่อๆเบาๆนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ กระเป๋าเนี่ยเขาจะเป็นแบบหนังแก้วนะคะ ทุกคนจะมีความแบบมันๆวาวๆนิดนึงนะ สามารถเปิดซิปได้ปึ๊บ ของข้างในก็คือสามารถใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์ใส่ power bank ใส่ลิปสติกใส่ตลับแป้งคือใส่ได้เข้าไปเลยนะคะในนี้ complete look นี้นะคะ ด้วยรองเท้าส้นสูงสีดำอีกคู่นึงสำหรับรองเท้าคู่นี้นะคะ ทุกคนก็เป็นจริงๆอะอยากใส่รองเท้าแบบนี้มานานมาก จริงๆเขาเรียกส้นตึกใช่ไหมคะเพราะเรารู้สึกว่าใส่แล้วมันจะมีความตอนแรกคิดว่ามันจะเดินยาก แต่น้องเดินไม่ยากเลย เพราะว่าหนังเขาอะไม่ได้แข็งนะคะ ทุกคนหนังนิ่มใส่สบายนะ แล้วก็ตัวส้นสูงอะคือปกติเวลาถ้าเราใส่ส้นตึกแบบนี้มันอาจจะมีความโคลงเคลงใช่ไหมคะทรงนี้มันจะมีความเว้าความโค้งตรงปลายเข้าไปตรงนี้มันทำให้เราอะสามารถทรงตัวได้ดีขึ้น ถ้าเกิดว่าบางทีมันเรียบไปเลยเงี้ยค่ะ เวลาเราไปเหยียบหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกโคลงเคลงใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือนพอมันมีเว้าอย่างเงี้ยสรีระหรืออะไรต่างๆมันได้ มันก็เลยจะไม่โคลงเคลงนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ10 เซนนะทุกคน ใส่แล้วแบบสูงมาก ฝอเอยฝอใจสุดๆนะคะ กับลุคนี้แบบชอบมากๆค่ะ ต่อมานะคะลุคที่3นะคะมาแบบสบายๆชิลๆกันบ้างนะคะ ในวันแบบอาจจะไปคาเฟ่กับเพื่อนแบบกรุบกริบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่เลยเป็นกางเกงขาสั้นสีขาวนะคะ กางเกงวอร์มขาสั้นสีขาวตัวนี้ใส่สบายมากนะทุกคนเป็นทรงที่เป็นรู้สึกว่าใส่แล้วดูดีนะคะ บางทีอะถ้าเกิดเราใส่กางเกงวอร์มแล้วมันสั้นแต่ว่าขามันเข้า มันปลายมันเข้ารูปจนเกินไปบางทีมันทำให้เราดูขาตันขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยปลายเขาเหมือนเป็นกางเกงวอร์มแบบกางเกงวอร์มชุดพละในเลนฝรั่งอะทุกคนมันก็เลยจะแบบว่ามีความพอใส่แล้วมันก็จะดูพอดีกับตัวเรานะคะ อันนี้เลยนะคะสั้นนะคะแล้วก็เป็นผ้ายืดนะเป็นยางยืดแบบนี้ใส่สบายมากนะคะผ้าก็นิ่มนะทุกคนแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะใส่แล้วไม่ร้อนแน่นอนกางเกงขาสั้นแล้วใช่ไหมคะใส่สบายแล้วก็เลยเอามา match กับสเวตเตอร์ไหมพรมสีเขียวตัวนี้แต่ว่าด้วยความที่บางทีเราอาจจะไปเดินคาเฟ่หรือเดินห้างหรืออะไรที่แบบอาจจะมีแอร์หรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็คลุมข้างบนหน่อยเป็นเสื้อไหมพรมแบบนี้นะคะตัวนี้น่ารักมากชอบมากแล้วคือ match กัน2อันคือดีมากนะคะนางเป็นไหมพรมถามว่าหนาไหมจริงๆก็หนาตามสไตล์ไหมพรมนะทุกคนแต่ว่าเพียวรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ได้ใส่ไปกลางแดดอะไรขนาดนั้นนะก็คือใส่ได้นะไปใส่ไปทำงานใส่ไปออฟฟิศใส่ไปเดินห้างหรือว่าใส่ไปที่ที่แบบอากาศไม่ร้อนจนเกินไปก็คือใส่ได้นะเพียวก็เลยเลือก match กับกางเกงขาสั้นตัวนี้ก็คือแบบน่ารักมากเป็นสเวตเตอร์ไซส์ที่กำลังโอเคเลยนะคะหรือถ้าใครไปทะเลนะแต่ว่าอยากเป็นทะเลปูซานอยากเป็นทะเลแบบ เชจูอะไรอย่างนี้นะคะก็ใส่สเวตเตอร์ทับกับบิกินี่ก็ได้นะใส่บิกินี่ขนาดนั้นก็ใส่ตรงนี้ทับนะคะก็จะมีความแบบเก๋กรุบขึ้นมาอีกหนึ่ง match นะคะ ลุคต่อมานะคะตัวนี้เนี่ยคือแบบว่าใส่สบายๆในเมืองได้นะคะไม่โป๊จนเกินไปนะเพียวจะ match ด้วยกันทั้งหมด3ชิ้นนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะเป็นเสื้อกล้ามด้านในนะคะทุกคนนี่เลยเป็นสีเบจเบจนูดนูดแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะสามารถใส่ได้หลายโอกาสมากๆเลยนะสั่งมาก็เพื่อที่ว่าสามารถเอาไป match กับเสื้อผ้าอื่นๆได้อีกนะคะจะใส่กางเกงยีนใส่กระโปรงหรือว่าใส่กางเกงผ้าอะไรเงี้ยคือทรงคือสีเนี้ยมันใส่ได้หมดนะแล้วก็ชอบทรงนี้มากทุกคนอย่างที่บอกให้มันเว้าไปอย่างเงี้ยจนมันโชว์ตรงเนี้ยนะคะมันจะได้เห็นว่าเราเนี่ยโปร่งเพรียวนะคะมีความสูงคอยาวแบบนี้นะมันก็ทำให้เราดูไม่ตันนะคะทุกคนใส่นี้ได้อันนี้ก็เป็นผ้าร่องเหมือนกันนะคะทุกคนผ้าแบบใส่สบายมาก ยืดยืดนิ่มๆนะคะทุกคนไม่แข็งนะแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็เพียวอ่ะเอามา match กับกางเกงลายสก๊อตตัวนี้น่ารักมาก มันจะดูเหมือนกางเกงนอนไหมไม่หรอกเพียวไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าผ้าอะไรแต่ว่ามันแบบลื่นๆใส่สบายนะคะปลายขาเนี่ยจะบานๆนิดนึงนะคะก็ใส่ออกมาแล้วก็ทำให้ดูเราเนี่ยขาดูยาวดูเพรียวขึ้นตัวนี้นะคะใส่แล้วคือแบบน่ารักมากจริงๆตัวนี้ก็ไป match กับอื่นๆได้อีกนะเสื้อกล้ามสีขาวเสื้อกล้ามสีดำก็ได้นะคะหรือว่าไปใส่กับ blazer ก็ได้ข้างในเป็นเกาะอกหรืออะไรเงี้ยก็น่ารักหรือจะไปใส่กับบิกินี่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้ใส่ไปข้างล่างเผื่อใครกลัวโป๊จนเกินไปนะคะก็คือใส่ได้นะตัวนี้ complete look นี้นะคะด้วยเสื้อแก้นสีดำอันนี้เนี่ยเผื่อบางคนที่รู้สึกว่าเอ้ยมันจะโป๊ไปไหมหรือแบบช่วงนี้แดดร้อนใช่ไหมคะแล้วก็กันแดดกันผิวของเรานิดนึงนะ อันนี้เนี่ยผ้าจะหนานิดนึงนะทุกคนก็สำหรับใครที่สั่งคาร์ดิแกนรุ่นนี้นะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะใส่เป็นทำงานก็ได้นะ ใครที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศนะคะ ก็หาคาร์ดิแกนใส่อยู่ก็ตัวนี้ใส่ได้ หรือว่าคนที่ทำงานในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเจออากาศเย็นๆหน่อยเพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างหนานิดนึง ถ้าเกิดใส่ไปกลางแดดมากๆเนี่ยมันอาจจะร้อนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราอาจจะแค่กันแสงแดดแบบแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้ใส่ได้นะแล้วทรงอ่ะคือดีมากทุกคนเป็นคาร์ดิแกนที่แบบว่ามัน match กับเสื้อกล้ามอันนี้ได้ดีมากเพราะเสื้อกล้ามตัวเนี้ยคอเขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสาย แล้วคาร์ดิแกนอ่ะมันสามารถแบบ คือมันเราดึงไหล่ให้มันโชว์ช่วงนี้ได้อีกอ่ะแบบ ไม่ต้องกลัวตันค่ะ สวยแน่นอน ลุคต่อมานะคะก็เน้นความสดใสพาสเทลค่ะ นี่เลยจ้า เป็น blazer ลายสกอตสีเหลืองสีขาวแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยทุกคน ตัวนี้นะคะ จริงๆ ใครที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศสามารถแต่งลุคนี้ไปทำงานได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็จะดูมีความสดใส น่ารักน่ารักพาสเทลพาสเทลนะคะ แบบมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นทางการจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสดใสให้ตัวเองนะคะ ก็คือสามารถแต่งลุคนี้ได้นะ นี่นะคะ blazer ของเขาอันนี้ผ้าดีมากก็คือผ้าเนี่ยไม่หนานะทุกคนผ้าใส่สบายมากใส่กับอากาศเมืองไทยได้สบายๆเลยนะคะ มันไม่ร้อนนะคะทุกคนแล้วก็ตรงไหล่เขาเนี่ยมีตัวนี้ยกไหล่ให้เรานิดนึง มันก็จะมีความดูแบบเกาหลีเกาหลีนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นกระโปรงสีม่วงพาสเทลน่ารักมาก detail นะคะก็จะเป็นนี่เลยเหมือนลายตารางตารางเล็กๆสลับกันนะคะ สีม่วงสีขาวอันนี้นะคะ ผ้าก็อันเนี้ยไม่หนา ใส่สบายมาก คือเซตเนี้ยจะบอกว่าเข้ากับอากาศเมืองไทยจริงๆ หมายถึงว่ามันไม่หนาจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้บางจนเห็นด้านในอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็อันนี้ข้างในมีซับในให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงซัมเมอร์ช่วงนี้เนี่ยสีพาสเทลก็คือจริงๆใส่ได้นะ น่ารักมากๆแบบมันมีความเราช่วงซัมเมอร์เราจะไม่ต้องใส่สีสันฉูดฉาดอะไรขนาดนั้นนะ การที่เราเอาสีพาสเทลมา match กันนะคะ มันก็ทำให้ลุคของเราเนี่ยดูสดใสขึ้นได้ค่ะ ลุคต่อมานะคะ ขอบอกว่าเป็นอีกลุคหนึ่งที่ชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือนี่เลยจ้า เป็นกระโปรงนะคะ กระโปรงลายม้าลายนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลยอันนี้นะ ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้จะชอบเป็นลายปริ้นลายอะไรอย่างเงี้ยลายม้าลายอะไรเงี้ยพอใส่แล้วมันดูแบบน่ารัก แล้วเราก็เอาไป match กับพวกสีสันอะไรเงี้ย มันก็จะยิ่งทำให้ลุคของเรามันดูแบบว่ามีความทันสมัยขึ้นนะคะอ่ะอันนี้เป็นกระโปรงลายม้าลายนะคะ น่ารักมากแม่ น่ารักจริงๆนะคะ ทุกคน นี่ น่ารักมากนะคะ ผ้าเนี่ยก็คือจะเป็นเพียวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นผ้าอะไร แต่มันเหมือนจะมีความเป็นแบบว่าขนๆนิดนึงนะคะอันก็เลยแบบว่าข้างในเนี่ยไม่ได้มีซับในมานะคะ แต่ว่าใส่แล้วเนี่ยไม่โป๊เพราะว่าผ้าเนี่ยมันไม่บางนะคะ ทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ เพียวก็เอามา match กับเสื้อสีชมพูสดใสตัวนี้ เออสดใสเนาะดูดิพอเข้ากับสีเขียวแล้วแบบสดใสมาก นี่นะคะ สีชมพูตัวนี้นะคะ เป็นผ้าแบบไหมพรมไหมแต่ว่าเพียวรู้สึกว่าเขาไม่หนานะทุกคนเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีรูๆบางๆอ่ะมันจะมีรูๆก็คือสามารถใส่ในอากาศเมืองไทยได้อยู่นะ แล้วก็อีกอย่างน้องเป็นแขนสั้นนะคะ ก็คือไม่ร้อนจนเกินไปนั่นเองนะคะ ทุกคนเอามา match 2ตัวนี้ด้วยกันนะคะ แบบน่ารักน่ารักมากได้อีกลุคนึงที่รู้สึกว่ามีความสดใสขึ้นนะคะ ดูเข้ากับอากาศช่วงนี้จริงๆนะ กระเป๋าสีชมพูอีกใบหนึ่งนี่โหสีสันแบบจี๊ดจ๊าดมากนะคะสำหรับรอบนี้นะ ไม่มีความแบบว่าไม่มีความ minimal earth tone อะไรเลย คือจัดสีสันมาเต็มๆเลยนะคะ กระเป๋าน่ารักมากค่ะทุกคนนี่ เขาจะเป็นกระดุมติดข้างในอย่างนี้นะคะ ตอนแรกเพียวก็ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ออกมาติดข้างนอกแบบนี้ออกเปล่ากระดุมเขาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ติดเข้าไปข้างในแบบนี้นะเขาก็จะเป็นชมพูเหมือนกันแต่มันคนละเฉดอันนี้จะเข้มๆกว่าใช่ไหมคะพอเวลาเราเอากระเป๋ามาสะพายบนนี้มันก็จะมีความแบบเหมือนมันไม่ได้กลืนกันจนเกินไปนะทุกคนแต่มันก็ไม่ได้แย่งซีนกันเกินไป คือมันเป็นแบบเหมือนการไล่เฉดสีนะคะ มันก็จะแบบน่ารักมากไปด้วยกันได้นะคะ และจากนั้นเพียวก็ complete look ด้วยสร้อยเส้นนี้เลยนี่นะคะ เป็นสร้อยน่ารักมากๆนะสร้อยลายหัวใจ เป็นสร้อยลายหัวใจอันนี้ น่ารักมากปกติไม่ค่อยใส่อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าครั้งนี้เลยลองสั่งมาใส่ดูนะคะ ก็คือสรุปว่าชอบมากๆนะคะ ดีงามสามารถใส่ได้หลาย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 ชุดมากๆเลยนะ จริงๆลุคที่เราแต่งในวันนี้สามารถใส่สร้อยนี้ได้เกือบทุกลุคเลยนะคะ แต่ว่าพี่เอามาใส่ลุคสุดท้ายให้ดูเนี่ยแล้วก็เนี่ยชุดนี้ก็ยังได้เหมือนกันนะคะ แล้วราคาแบบดีมากด้วยนะทุกคนนี่ มีอ c เซสซอรี่ให้ครบนะคะ และยังไม่หมดนะคะทุกคนก็เสื้อที่เพียวกำลังนั่งใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ก็สั่งมาจาก SHEIN เหมือนกันเป็นไหมพรมถักๆนะคะ แต่ใส่แล้วสบายมากเพราะว่าน้องมีรูๆน้องไม่ร้อนเหมือนกัน รอบนี้คือดีใจมากที่เวลาสั่งเสื้อผ้าที่เป็นไหมพรมมารู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนจนเกินไปใส่กับอากาศเมืองไทยได้นะคะเพียวก็สั่งเป็นตัวนี้มากางเกงสีขาวนะคะ ขอบอกว่าน่ารักมากๆใส่กันแล้วคือแบบดูดี คือชุดนี้เนี่ยจะเหมาะกับแบบว่าไปเที่ยวคาเฟ่ก็ได้ไปเดินห้างก็ได้นะที่มากแล้วก็ชอบกางเกงมากผ้าเขาเนี่ยค่อนข้างใส่สบายนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกางเกงยีนแต่ว่าเป็นกางเกงยีนที่มันเป็นผ้ายืดๆเวลาใส่เราก็จะไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือชอบมากนะคะกับลุคนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมด 6 ลุคที่เพียวนะคะ เอามา match ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆชอบลุคไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปนะคะมีข่าวดีมาบอกนะคะ ก็คือเพียวมีโค้ดส่วนลด 15% มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เย้ฉลองนะคะ SHEIN 66 Mid Year Sale นั่นเองค่ะทุกคน เย้ เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยใครที่อยากจะช็อป SHEIN นะคะ ก็ห้ามพลาดโค้ดส่วนลดที่เพียวออกมาให้เลยนะคะ ก็รายละเอียดอื่นๆนะคะ ดูได้ที่ description ข้างล่างนะคะ ไปช็อปตามกันได้เลยนะคะ ทุกคนขอบอกว่าคุ้มมาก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 ๆนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเพียวก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมี lookbook แบบไหนมาฝากกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย